บวชนี้ได้สองตัว ตัวผู้กับตัวเมียครับดูตัวคล้ายกันเลยเห็นไหม ดำ สีดำๆเลยสีเข้มๆเลย ทั้งผู้ทั้งเมีย อยู่กันเป็นคู่ครับ จะเก็บ เก็บเดี๋ยวเก็บทั้งสองตัวเลย ช่วงนี้สายผมเห็นสาย พวกสายดูดกำลังเขากำลังเห็นผมทำคลิปแล้วกำลังไปลง ระวังกันด้วยนะครับบางที ดูดีๆก่อนที่จะสั่งปลาด้วยนะบางทีไปโดนพวกสายเสียบเขาเขาไม่ส่งปลาให้นะ ห้าบาทสิบบาทเขาก็เอาหมดนะพวกนี้ ผมเห็นกำลังมีคนทำอยู่เป็นทรงเสพ สายเสพแถวบ้านผมนี่แหละแต่รู้ตัวว่าใคร ถ้าโดนมาแล้ว บอกใครไม่ได้นะทีนี้ บอกเมียเมียก็จะด่าอีกแอบเมีย แอบเงินเมียมาซื้อ ทั้งเจ็บใจทั้งถ้าบอกเมียก็เจ็บตัวอีก ยึดเลยมั้ง